ล็อกเก็ตทรงผนวชของรัชกาลที่ 9 รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญเป็นรุ่นที่ว่าปลุกเสกในพิธี 25 ศตวรรษนะครับผมปี 2500 นะครับแล้วก็ร.9 ท่านเสด็จในพิธีนะครับร.9 ท่านเสด็จในพิธีก็เลยได้มีการสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาเป็นที่ระลึกครบรอบ 25 ศตวรรษแห่งพุทธกาล 2,500 ปีด้านหลังนี่จะเห็นเลยลายลวดไม้ต่างๆนี่จะต้องมีความคมนะครับเพื่อนๆคมเห็นไหม จะมีความคม ไขว้กันไปมานะครับพื้นด้านหลังนี่เห็นไหมครับลักษณะของการปั๊มการอะไรการผ่านปั๊มด้านหลังนี่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆส่วนด้านหน้านี่น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่พลาสติกไหมนะครับแต่ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะครับเพื่อนๆแข็งมากๆนะครับด้านในซูมเข้าไปนี่เราจะเห็นเลยความคมชัดของรัชกาลที่ 9 เห็นไหมครับ แบบพิมพ์ทุกอย่างคมลึกหมดนะครับ นี่ เห็นไหม สุดยอดจริงๆนะสวยมากนะตรงนี้สวยมากด้านบนเขาจะเขียนคำว่าที่ระลึกนะครับด้านล่างก็จะเขียนคำว่า ครบ 25 ศตวรรษนะครับเห็นไหมครับจะเป็นรอยปั๊มลงไปนะครับ นี่หูเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ครับเป็นล็อกเก็ตฉากฟ้าที่จำนวน การพบเจอของรุ่นนี้นั้นยากมากนะกว่าจะเจอสักหนึ่ง อันเนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากนะครับ เหมือนเปรียบเสมือนแบบว่าการจำนวนการจัดสร้างนั้นไม่มากนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ก็การจัดสร้างทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับพิธีต่างๆชัดเจนหมดในการสะสม ก็คือต้องบอกว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกให้ยกเป็นรุ่นแรกเลยนะครับเพราะว่าสร้างในปี 2500 นะครับเพื่อนๆรุ่นแรกที่เขายกให้เป็นรุ่นแรกจะเป็นปี 08 นะตามการไล่ลำดับทรงผนวชนะที่เป็นเหรียญนะ ด้านหลังจะเป็น พระเจดีย์ทองปี 2508 นะครับ อันนั้นเขายกให้เป็นรุ่นแรกแต่ผมมองว่าปีนี้ปี 2005 พิธี 25 ศตวรรษนี่คือพิธีที่ดีที่สุด ของการปลุกเสกแล้วนะครับผมเป็นพิธีที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ 25 ศตวรรษเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่าจะ วนเวียนมาบรรจบได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับลักษณะ ตัวตัดแบบนี้คือแท้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่อันนี้ผมส่องให้ชมทุกมุมเลยนะเก็บไว้ได้เลยนะ มิติในการทำ ล็อกเก็ตรุ่นนี้นะ นี่ ตัวตัดเห็นไหม ตัวตัดอลูมิเนียม เนี่ยสวย สวยเลยแล้วก็น้ำหนักเบา ขนาดอาจจะ ใหญ่บ้างแต่ว่าน้ำหนักเบานำไปเลี่ยมกรอบเงินกรอบทองสวยๆแล้วติดตัว ผมว่าสวยมากอะรุ่นเนี้ย เนี่ยผมยังคิดอยู่ว่าผมจะเก็บไว้ไหมนะครับอาจจะหากรอบสวยๆมาใส่สักบานหนึ่งครับ เลี่ยมขึ้นไว้อย่างนี้นะกรอบสวยๆนะโอ้โหแจ่มเลยนะเนี่ย น้ำหนักเบาครับเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเขาจะเบานะครับ แบบนี้แล้วห้อยไม่หนักคอดีนะเพื่อนๆนะ